สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมและชาวราศีกุมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำช่วงมีนาคมและเมษายน 15 มีนาถึง 30 เมษายน 2563 นะคะ ดูตามลัคนาก่อน ถ้าใครทราบลัคนาวันที่แบ่งตามแบบไทย แต่ท่านใดไม่ทราบก็ดูราศีได้ 13 กุมภาถึง 12 มีนาคม เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินความรักคนโสดคนมีคู่ทั่วไป ส่วนคลิปรักสามเศร้าจะมีแยกให้อีกต่างหากแล้วก็เป็นพลังงานการอ่านภาพรวม ซึ่งอาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงเลยก็ได้ ขอให้เพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อเป็นแนวทางก็พอ ไม่ต้องเครียดจนเกินไป ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ โอเค มาเริ่มกัน การงานภาพรวมๆของชาวกุมในช่วงมีนาเมษานี้ มีหลายอย่างให้คุณได้จัดการเยอะเลย เพราะว่าคุณได้ strength เป็นใบแรกเลย เป็นคนที่ต้องคอยบริหาร ต้องคอยจัดการอะไรเยอะแยะ ด้วยความอดทนและด้วยความสามารถของตัวคุณเอง มีไพ่สามดาบเข้ามา ไพ่สามดาบ บรรยากาศหรือเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ไม่สบอารมณ์คุณ หรือทำให้ขัดใจคุณ หรือไม่ได้ดั่งใจคุณ มันจะมีบางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้เรารู้สึกว่าผิดหวังเจ็บแปลบลึกๆเกี่ยวกับเรื่องของงาน แต่คุณก็สามารถผ่านไปได้ เพราะว่าตัวตนของคุณมันเป็นใบนี้ เป็นไพ่ของคนเก่งอะคนเก่งขนาดที่ข่มสิงโตได้ คือคุณเก่งในการบริหารจัดการ เก่งทั้ง แง่ของปรัชญา เก่งทั้งจิตวิทยา เก่งทั้งพละกำลัง เก่งทุกอย่างนะคะ คุณก็เลยสามารถที่จะกำจัดไอ้สามดาบตรงนี้ได้ แล้วก็ยังสามารถไปต่อได้ในเรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะสาขาอาชีพใดก็ตาม ทีนี้แยกมาที่สำหรับคนว่างงาน ท่านที่ว่างงานนะคะ พยายามให้มากๆนะ บางท่านอาจจะจนเหนื่อยจนท้อแล้วก็ยังไม่ได้สักที อย่าเพิ่งละความพยายามนะคะ ยังมีไพ่7ไม้เท้าขึ้นมา ให้คุณได้สู้ต่อ ให้คุณได้มุ่งมั่นต่อ ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ นานาประการไปให้ได้ เพราะว่าตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีๆก็รอคุณอยู่ ก่อนออกจากบ้านถือเคล็ดนิดนึง ถ้าหากมีผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายในบ้าน ขอพรกับท่านก่อน มันจะเป็นการเหมือนเปิดทางเทวดาช่วยเปิดทางด้วยนะคะ หรือไม่ก็เป็นพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านก็ได้นะ ยกมือไหว้ขอพรสาธุสาธุ แล้วก็ออกไปสมัครงานประมาณนี้ ทีนี้คนที่ทำอาชีพอิสระนะคะ คนที่ทำอาชีพอิสระเนี่ยค่ะ มันเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจ ซึ่งเหมือนกับไพ่ภาพรวมที่มันเป็นสามดาบตรงเนี้ยนะคะ ราชินีดาบคือคนที่คอยแก้ปัญหาตลอด มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้หงุดหงิดใจตลอด แต่ว่าคุณก็สามารถแก้ไขได้ เพราะว่าใบต่อมาเป็น Magician คนคนนี้เก่งมาก อย่างรู้ฟ้าดิน รู้ทุกเรื่อง เก่งทุกเรื่อง มีความสามารถรอบตัว มีความสามารถพิเศษเยอะ แล้วก็มีเสน่ห์ในการใช้ถ้อยคำ เจรจาเอาตัวรอดได้เก่งนะคะ ฉลาดด้วย หลักแหลมด้วย ตรงเนี้ย ใบเนี้ยกับใบเนี้ย มันจะทำให้คุณ สามารถ แก้ไขไอ้เรื่องที่มันไม่ได้ดั่งใจตรงนี้ไปได้นะ เพราะว่า2ใบนี้เก่งพอๆกันเลย แล้วก็มีใบนี้ปิดท้ายมาสายอาชีพอิสระนะคะ คุณอาจจะได้ดีลกับงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ หรือคุณอาจจะมีลูกค้า มีหุ้นส่วน มีอะไรก็ตามที่จะต้องมาคุยมาดีลมาอะไรกันแบบนี้ ก็คือคุณจะมีเสน่ห์ในการพูดจาหวานล้อมน่ะ จะสำเร็จได้เร็วขึ้นและดีขึ้นถ้าหากว่าเราใช้เสน่ห์ในการพูดจาในการสื่อสารนะ เพราะว่าราชินีดาบที่คุณได้เนี่ยกับ Strength เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างแข็ง เพราะว่าคือจิตใจเข้มแข็งก็เลยทำให้การกระทำอาจจะออกแนวแข็งๆออกไปบ้าง หรืออาจจะกระด้างกระเดื่องบ้าง อาจจะขัดหูขัดตาคนอื่นๆบ้าง ทีนี้ไพ่ใบนี้มาเนี่ยเพื่อบอกให้เรารู้ว่า ความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณอะชาวกุมอะธาตุลม คนธาตุลม สามารถที่จะพลิกเปลี่ยนสถานการณ์ได้ตลอดเหมือนสายลมที่พัดไปทางนั้นพัดไปทางนี้ คุณสามารถปรับตัวเองได้เร็ว เข้ากับสถานการณ์ได้ เหมือนกับคนคนนี้ที่เก่งรอบด้าน แล้วก็ฉลาดในการปรับตัวในการเข้าหาผู้คน อัดเสน่ห์ตรงนี้ออกมานะคะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าช่วยให้การเจรจาหรือการติดต่ออะไรมันง่ายขึ้นไปกว่าเดิม งานที่เกี่ยวข้องกับการส่งข่าว การสื่อข่าว ประชาสัมพันธ์ การพูด การนำเสนอต่อหน้าสาธารณชน หรือเป็นฟรีแลนซ์ หรือเป็น คนเชียร์สินค้า เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นอะไรแบบนี้ค่อนข้างดี งานโฆษณาประชาสัมพันธ์แบบนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ถึงงานที่เกี่ยวข้องกับยา กับการรักษาโรค หรือผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์ยาอะไรแบบนี้นะคะ คนที่ขายของอยู่ร้านขายยาอะไรแบบนี้ค่อนข้างไปได้ดี ทีนี้มาดูที่อาชีพอิสระ อาชีพอิสระมีความเหนื่อยล้าบ้าง อยากจะพักบ้าง นะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่เห็นใจคนอื่นเยอะมาก ต่อให้คุณเหนื่อยคุณอยากพักแค่ไหนคุณก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป เพราะว่าความรับผิดชอบของคุณมันเยอะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าคุณทิ้งมันไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานโปรเจกต์ใดก็ตามนะคะ สำหรับสายข้าราชการและมนุษย์เงินเดือน คุณวางมือไม่ได้ คุณจะได้พักผ่อนหน่อยในช่วงปลายปลายเมษานะคะ แต่ว่าทีก็มีคนมาขอร้องเรานะ มีคนขอร้องให้เราช่วยทำอย่างนั้นหน่อย ช่วยทำอันนี้ให้หน่อย จริงๆอาจจะไม่ใช่ภาระเราหรอก ไม่ใช่หน้าที่เรา แต่ว่าเป็นหน้าที่ของคนอื่น แต่เขาก็มาไหว้วานเรา ให้เราได้ช่วยเหลือเขาอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็ไม่อยากจะขัดใจคนด้วยมันก็เลยต้องช่วยๆไป แต่ไพ่ใบนี้ดีนะคะ ความมานะความขยันของคุณเนี่ยมันเข้าตากรรมการ เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านงเจ้านาย ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยเอ็นดูคุณมากขึ้นประมาณนี้ ช่วงนี้เหนื่อยล้าจากการทำงานบ้าง ก็ขอให้อดทนไปก่อน เดี๋ยวช่วงเมษาเดี๋ยวจะมีโอกาสได้พักผ่อนนะคะ หรือคุณอาจจะอยากลาพักร้อนก็ได้ ทีนี้มาดูที่เรื่องของการเงิน การเงินค่อนข้างดี ชาวกุมเป็นคนที่ฐานการเงินดี ด้วยความที่ว่าคุณมี The Empress ในตัวเองในช่วงมีนาเมษานะ ความเป็น The Empress เนี่ยคือผู้หญิงที่เก่งที่ฉลาดแล้วก็ที่วางแผนบริหารจัดการอะไรได้ดี เหมือน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เนี่ย The Empress กับ Strength เนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก เป็นผู้หญิงที่เก่งมาก หรือเป็นผู้ชายที่เก่งมาก เป็นผู้ชายที่รอบคอบที่ละเอียดไม่แพ้ผู้หญิงเลย แล้วคุณมีการวางแผนทางด้านการเงินที่ดีมาก แล้วคุณก็มีไพ่10เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความมั่นคงทางด้านการเงิน หรือว่าทางด้านเครดิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะยื่นกู้หรือยื่นอะไรก็ตามตามสถาบันการเงินต่างๆ ผ่านฉลุย สำเร็จได้ แผนการใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างรัดกุมนะรอบคอบละเอียด คุณจะ list ไว้เลยว่าคุณจะใช้อันนี้ อันนี้ อันนี้แค่ไหน แค่ไหน แค่ไหน จะใช้จ่ายส่วนตัวแค่ไหน จะเพื่อครอบครัวเท่าไหร่ จะเพื่อเพื่อนฝูงเท่าไหร่ คุณจะแบบค่อนข้างที่จะละเอียดถี่ถ้วนในเรื่องของการใช้เงิน มันก็เลยทำให้การเงินของคุณค่อนข้างที่จะโอเค ในช่วงนี้ความรักบ้าง ความรักสายโสด แท้มีอยู่จริงไหม ทำไมฉันเจอแต่เรื่องเจ็บปวดมาตลอด อะไรแบบนี้อาจจะมีอารมณ์นั้น ทีนี้บางท่านก็เลิกลากับคนรักมา เจ็บปวดแผลยังสดอยู่ แผลยังไม่หาย จากการที่ใครคนนึงมีตัวเลือกเยอะ หรือใครคนนึงคบหลายคน ก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะ ยังไม่ไว้ใจอ่ะ คุณยังจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของเขา กลัวจะไม่ใช่รักแท้ กลัวจะเป็นเพียงแค่รักลมๆ รักปลอมๆ กลัวจะเป็นเพียงแค่รักมโนอะไรแบบนี้นะคะ ท่านคุณอาจจะอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนในฝันของคุณเข้ามาดามใจ รักษาแผลใจให้กับคุณก็ได้ และคุณน่าตั้งตารอใครคนนั้น ถามว่าจะเจอไหม ใครคนนั้นที่คุณรออาจจะเจอค่ะ อาจจะเป็นคนรักเก่าหรือเพื่อนเก่าหรือคนที่เคยคุ้นเคยหรือเคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้ หรือไม่คุณอาจจะได้ไปเจอเขาคนนั้นในสถานที่เดิมๆ สถานที่ที่เป็นโบสถ์ เป็นคล้ายกับสวนสาธารณะ สวนดอกไม้ ประมาณนั้นน่ะ คุณอาจจะได้เจอกับใครคนนั้นนะคะ จะเจอใครคนนั้นคุณต้องเดินทางไกล อาจจะกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด กลับไป อะไรก็ได้อะ ต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดขึ้นไปนะ จะมีโอกาสได้เจอกับใครคนนั้นนะคะ หรือถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเจอก็ไม่เป็นไร ก็สามารถปิดตัวเองได้นะ อยู่ที่ความพร้อมของตัวคุณเอง โสดชาวกุมนะคะ ทีนี้ดูคนมีคู่บ้าง ความสัมพันธ์ก็ยังคงดำเนินไปได้เรื่อยๆดีอยู่ คู่ไหนที่อยู่ด้วยกันแบบคู่รักแบบคนรักน่ะ มันค่อนข้างที่จะ มันจะมีการหึง มีการหวง มีการระแวดระวัง มีการระแวงกัน เพราะว่าเธอเป็นคนรักของฉัน มีการอะไรแบบนี้ แต่ถ้าอาศัยความเป็นเพื่อนเข้ามาประกอบ คือรักกันนั่นแหละ แต่ว่าอยู่กันแบบ มีความเป็นเพื่อนเข้ามาปนด้วย มันจะ มีโมเมนต์ของความที่ว่าอิสระหรือมุมที่เป็นส่วนตัว ซึ่งมันจะทำให้ไม่อึดอัดจนเกินไป คู่มีโอกาสได้ไปร่วมงานสังสรรค์ปาร์ตี้เฮฮาพบปะเพื่อนฝูงงานเลี้ยงรุ่นนู่นนั่นนี่ว่าไป ให้ความสัมพันธ์เป็นในลักษณะของคู่รักที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทกัน เป็นเหมือนเพื่อนที่รู้ใจกัน เพราะว่าคุณทั้งสองคนมีภาระร่วมกัน มีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกัน ใครที่ยังไม่มีลูกความรับผิดชอบร่วมกันของคุณคือเรื่องหัวใจของคนสองคน แต่ใครที่มีลูกร่วมกันแล้วภาระรับผิดชอบร่วมกันของคุณก็คือลูกคือครอบครัว ซึ่งมันก็เลยจะต้องอาศัยทั้งความเป็นคนรักและความเป็นเพื่อน รู้สึกว่าคุณแบกรับอะไรเยอะมาก คุณอาจจะเครียดหรืออาจจะกดดันกับความสัมพันธ์ก็ได้ กรณีบางคู่คนรักทำงานหนัก ทำงานหนัก ทำงานตลอด อาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า หรือว่าความสัมพันธ์ของเราในแบบคู่รักมันลดลง มันไม่ใช่นะคะ เขาอาจจะทำงานหนัก แล้วก็รับภาระอะไรหลายอย่าง อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะ หรืออาจจะกลับด้านกันก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่แบกรับภาระหรือทำงานหนักเองนอกบ้านอะไรแบบเนี้ยก็ได้ สามเศร้าจะมีแยกให้อีกต่างหากนะ อันนี้หมายถึงคู่รักทั่วๆไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง คำทำนายใดไม่ถูกใจขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ